มีคำถามท่านนั้นเชิญเลยครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ดิฉันชื่อสิริมาสอนสุวรรณ นักศึกษาคณะพัฒนาสังคม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ดิฉันได้ติดตามเรื่องนี้ ทราบว่าเรื่องนี้นั้นไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น แต่เป็นข่าวไปถึงทั่วโลก เพราะฉะนั้นภาพพจน์ของพระพุทธศาสนาจะเสียหายจะสั่นคลอนไปถึงทั่วโลก เป็นการยากต่อการเผยแพร่พระศาสนา ถ้าทางฝ่ายบ้านเมืองไม่ได้มีการประสานงานกัน ในการที่นำผู้ประสงค์ร้าย ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศ มาทำความเข้าใจทำความชี้แจงว่าเขาได้กระทำหลงผิดไป ดิฉันขอฝาก คำถามถึงทางฝ่ายบ้านเมืองว่าจะตระหนักในเรื่องนี้อย่างไร กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ไม่ทราบพระคุณท่านจะเสริมต่อไหมครับผมในฐานะก็เป็นสื่อมวลชนก็จะรับตรงนี้ไว้ในการไปเผยแพร่ เรื่องความเป็นธรรมแก่สถาบันพุทธศาสนา ขอกราบนมัสการพระคุณท่าน ช่วยกรุณาสรุป นิดสักเล็กน้อยครับเพื่อที่จะจบรายการ
ขออนุโมทนาด้วยทุกฝ่ายทั้ง โยมที่กล่าวแสดงความห่วงใยซึ่งเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักและเหตุผลที่สำคัญมากทีเดียว รวมทั้ง หัวหน้าสื่อมวลชนของช่อง 5ที่มาวันนี้ ก็ จะนำหลักการนี้ในสิ่งใดที่ถูกต้องในสิ่งใดเป็นคุณประโยชน์ในพุทธศาสนา ที่จะนำไปเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์ต่อมหาชน หรือสาธุชน ให้ยิ่งขึ้นไปอาตมาก็ขออนุโมทนา แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้ทุกฝ่ายอาตมาขอบอก ให้ทุกคนนั้นช่วยกันในการดูแลป้องกัน ในสิ่งต่างๆและเมื่อเหตุเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ควรจะวางเฉย จริงอยู่ระวางใจอุเบกขาสำหรับทำใจให้สงบแต่สำหรับเหตุปัจจัยข้างนอกสิ่งใดที่เราพอจะจัดจะทำได้เป็นการป้องกันแก้ไข ภาพพจน์อันไม่ดีหรือจะ จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดในการปกป้องพระศาสนาของเรา และ จะได้ไม่ถูกบั่นทอน ในสิ่งที่ปรากฏขึ้นนี้ ซึ่งเป็นเหตุที่เราเรียกว่าเป็นเหตุร้ายทีเดียวที่จะบั่นทอนให้พระศาสนาหรือการเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์คณะอื่นคณะใดไม่เฉพาะที่อาตมาซึ่งทุกรูปก็เป็นเจ้าของศาสนาทุกคนชาวพุทธก็เป็นเจ้าของศาสนาเราจะทำกันอย่างไรดีอาตมาก็ขอฝากว่าทุกคนอย่าได้นิ่งนอนใจ และถ้าเป็นไปได้ ทางฝ่าย บ้านเมืองก็ดีทางฝ่ายประชาชนควรจะ มีมาตรการในการ ปกป้องหรือจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่จะ แก้ไขเรื่องนี้ให้ดีขึ้นไม่เช่นนั้นก็จะมีผู้ที่ รุกรานซึ่งผู้ไม่หวังดีอาตมาเชื่อว่ามีแน่นอน และจะมีต่อไปอีกและจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลย เพราะว่าอย่าลืม ศัตรูนั้น <coughs> ถ้าหากว่าได้ใจไม่มีใครกำราบนะที่ศัตรูอาจจะทั้งภายในภายนอกเราก็ไม่ทราบได้ด้วยความหลงผิดเห็นผิดพร้อมกันนั้นก็อาจจะมีเจตนาร้ายด้วยอย่างที่ปรากฏขึ้นมาเราก็ได้ทราบข่าวอยู่เสมอว่า มีแผนการ ที่จะ เรียกว่าทำลายล้างพระศาสนานะก็ขอฝากข้อคิดในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะอย่างที่อาจารย์มหาระแบบหรือท่านเจ้าคุณราชมานิเทศได้เคยออกปรารภแถลงไปแต่ขอให้เราปกป้องและ กระทำด้วยความสันตินะด้วยสันติวิธีอย่าใช้ความรุนแรง ก็ขอฝากไว้ในที่นี้ และขอให้ทุกคนจงอยู่ด้วยความรักความเมตตาสามัคคีกัน พยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ให้ยึดมั่นเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเป็นที่พึ่งเป็นที่เคารพอันสูงสุดในใจของเราเสมอ และทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในส่วนของเราทุกๆคน ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธและในฐานะที่เราเป็นพลเมือง ในประเทศชาติของเราหรือเป็นชาวไทยที่ทุกคนนั้นเชื่อแน่ว่ารักชาติรักศาสนา รักพระมหากษัตริย์เรียกว่าเคารพเชิดชูในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจะมีอะไรบ้างที่เป็นการแสดงออกที่ได้กระทำให้เกิดคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็ขอให้เราอย่าได้ เมินเฉยนะอย่าได้เมินเฉยหรือ วางใจ เพราะบางอย่างนี้ หากว่ามีเหตุหรือภัยอะไรคุกคามขึ้นมาถ้าเรายังเมินเฉยเช่นนี้แล้วก็จะเป็นผลเสีย ต่อสังคมชาวไทยของเราเองต่อศาสนาต่อ ประเทศชาติบ้านเมืองอาตมา